สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงประจำสัปดาห์กัน สิบถึงสิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันที่เรื่องราวของชาวราศีมีนนะ อ้นจับไพ่มาเนี่ยใบแรกเลยของชาวราศีมีนได้ สองเหรียญ สองเหรียญคือพลังของการรับซ้ายจ่ายขวานะ การหมุนเงินกันพันละวันอะไรแบบนี้นี่แหละนะคะ แล้วก็ยังมีภาพไพ่ที่ที่พิเศษนะคะ พิเศษกว่ากว่ารอบสัปดาห์อื่นๆ หรือดวงชะตาอื่นๆนะ ก็คืออพอเวลาเราจับมาเรียงกันเนี่ยนะคะ เรียงกันเนี่ยก็คือในแนวขวางนะ เริ่มตั้งแต่ซ้ายมือเนี่ยมี Strength นะคะ มีสองเหรียญ มี High Priestess แล้วก็มาจบที่ Judgment นะคะ ไอ้ตรงกลางเลย ตรงกลางภาพเลยนะคะ ไพ่ที่เรียงกันอยู่อันเนี้ย สิ่งที่โดดเด่นนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ก็คือคุณมีเทวดาเพศหญิงนะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาตัวนะคะ หรือจะพูดอีกในนึงก็เรียกว่าการทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลนะคะ ให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ที่บางท่านเขาอาจจะกลายไปเป็นเทวดาอยู่ในภพภูมิเทวดาที่ดูแลเราอยู่นะคะ หรือพระแม่ต่างๆนะคะ จะ ขอพรนะคะ สวดมนต์ขอพรภาวนานะคะ เสริมดวงอะไรเนี่ย ก็ จะเป็นเทพสตรีนะคะ ที่จะส่งเสริมดวงของคุณได้ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ที่จะช่วยปัดเป่าแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ให้ทุกข์ร้อนของคุณหมดสิ้นไปนะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ อ้นเห็นว่ามีไพ่อยู่หลายใบที่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรม การสวดมนต์ การอธิษฐานจิตนะคะ การปฏิบัติธรรมนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ Judgment เองนะคะ ไพ่นักบวชหญิงนะ High Priestess แล้วก็ ใบสุดท้ายเลยที่อยู่บน เป็นไพ่บทสรุปนะ ใบที่สิบก็คือ The Star นะคะ ทุกๆใบเนี่ยล้วนแต่พูดถึง เรื่องของ มันมีเรื่องของกฎแห่งกรรมนะ มีศรัทธานะ Star นี่ก็หมายถึงศรัทธา ความมุ่งมั่น ความตั้งใจนะ เป็นไพ่ในเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานของจิตวิญญาณ และเป็นไพ่ใบใหญ่ๆ ที่คุณจะต้องพบเจอในรอบสัปดาห์นี้อ่ะแล้วตกลงว่างานและเงินมันจะดีขึ้นไหมคะอาจารย์อยากรู้แค่นี้ <laughs> อ่ะอยากรู้แค่นี้จริงๆเหรอ <laughs> ก็เอาเรื่องงานก่อนนะ งานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมี รายได้นะคะเข้ามาสองทาง มีการแบบรับซ้ายจ่ายขวานะ บางทีเราอาจจะต้องจับงานนู้นทีแล้วก็มาขยับจับงานนี้อีกทีนึง เพราะฉะนั้นการบริหารเงินและการบริหารเวลาจึงเป็นเรื่องเดียวกันของชาวราศีมีนในรอบสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะกระโดดไปคว้าตรงนั้นทีตรงนี้ทีอะไรอย่างเงี้ย ชุลมุน ชุลมุนนั่นเองนะคะ เวลามีไม่เคยพอ แล้วก็อ้นก็มองเห็นว่ามันเริ่มที่จะเบียดเบียนสุขภาพแล้วล่ะ นอนหลับไม่พอ หลับไม่เต็มอิ่ม หลับไปพร้อมกับความเครียด ความกังวลใจ ภาระมาก ธุระเยอะนะคะ แต่ก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องในเชิงปริมาณนะ ปริมาณที่แบบ อ่า มันมีงานหลายอย่างเข้ามา ก็แสดงว่ามันมีโอกาสหลายอย่างเข้ามาให้เราต้องบริหารจัดการต้องทำไป แต่เก่งอยู่แล้ว สเตรนขึ้นเนี่ย ยังไงก็เป็นนักสู้ มีหัวใจเป็นนักสู้ แล้วก็ฝ่าฟันไปได้ สเตรน สเตรนนี่เป็นภาพของทางฝั่งหญิงนะ เป็นนักสู้หญิงนะ Chariot ก็นักสู้ชายนะ นะคะ ก็ อ่า มันเป็นภาพของการมุ่งมั่นการสู้ชีวิต แล้วก็ วางแผน วางแผนได้ดีและมีแรงใจ มีกำลังใจ มีการผลักดันไปให้ถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะคะ อ้นจะบอกว่าความสำเร็จเล็กๆเล็กๆเนี่ยอย่ามองข้าม ความสำเร็จเล็กๆมันจะนำไปสู่เป้าหมายอันใหญ่ได้ เวลาล้ม เวลาผิดพลาดอะไรให้มองว่า มันผิดแค่ อ่า มัน มันผิดแค่ส่วนเล็กๆ มันไม่ได้ทำให้เป้าหมายใหญ่ของคุณในอนาคตข้างหน้ามันเสียหายไป เพราะฉะนั้นแปลนให้ดีค่ะว่าอะไรคือเป้าหมายอันใหญ่ของคุณนะคะ แล้วเดินไปให้ถึงจุดมุ่งหมายนั้น เดินไปให้ตรงทางนะคะ สตาร์นะ คนเดินทางค่ะ เวลากลางคืนเนี่ย อ้นชอบไพ่ใบนี้มากเลย เพราะว่า สตาร์เนี่ยมันคือแผนที่ คนเดินทางเขาก็จะใช้ดวงดาวเป็นแผนที่นำทางในเวลาเดินทางใช่ไหมคะ ไม่ให้หลงทาง ตัวเราเองก็เหมือนกัน มีศรัทธาที่ตั้งมั่น เพื่อที่จะนำทางเราไป นะ สู่ สู่ทางเดินที่มันไม่หลงทาง ไม่หลงเนี่ย ยังไงถึงจะเรียกว่าเดินไปแล้วไม่หลงทาง เดินไปด้วยสัมมาทิฏฐินะ เพราะว่าในไพ่เนี่ยก็จะบอกในเรื่องของ บุญกุศลการสวดมนต์เนี่ยเขาจะแบบเปิดทางให้นะคะ เห็นภาพเทวดาไหมที่เป่าแตรน่ะนะคะ บุญกุศลที่ทำมาจะได้รับการพิพากษา เทวดาเห็น เทวดามองคุณอยู่ แล้วก็จะเปิดทางให้คุณเดินไปสู่เป้าหมายที่คุณวางเอาไว้นั่นเอง Chariot เนี่ยมันเป็น อ๋อ อ้นพูดกระโดดไปกระโดดมานิดนึงนะ แต่รวมๆแล้วเนี่ยอ้นไม่ได้พูดจากไพ่ใบใดใบหนึ่ง คือทุกๆใบเนี่ยอ้นร้อยรวมกัน แล้วจึงออกมาเป็นคำแปล ดังนั้นในเรื่องของการงานค่ะ คุณจะมีการเดินทางที่จะต้องเป็นธุระเกี่ยวกับ การงานอะเดินทางเพราะธุระในเรื่องของการงานนะคะ นั่นทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่คุณบริหารเวลาได้ไม่ลงตัวด้วยนะคะ แล้วก็ สภาพของการตัดสินใจในวันนี้ตอนนี้ไม่ค่อยนิ่ง ให้ให้ย้อนกลับไปเมื่อกี้นี้ที่อ้นพูดว่าแผนใหญ่ของคุณนะเป้าหมายของคุณนะอยู่ตรงไหน ทีนี้พอเวลาเราจะตัดสินใจเราจะรู้แล้วว่ามันตรงตามแผนแผนชีวิตนะ ไม่ใช่แค่แผนงานเป็นแบบ short term นะคะ แผนใหญ่ของชีวิตเนี่ยเราวางเอาไว้ยังไง มันสอดคล้องไหม มันตรงไหม เราจะทำได้ไหม ทุกๆคนแปลนมันไม่เหมือนกันอ่ะ อ้นก็เลยพูดในเรื่องของพลังงานในในไพ่แบบเนี้ยนะคะ ซึ่งซึ่งแต่ละคนจะต้องต้องมีการเอาไปปรับให้เข้าให้สอดคล้องกับชีวิตของตนเองนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยพื้นฐานดวงของแต่ละคนมันก็มาแบบแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ จะให้แบบพูดให้ชัดเฉพาะบุคคลไปอันนั้นต้องดูดวงกันส่วนตัวแล้วล่ะ <laughs> ขายของนิดนึงนะคะ เมื่อกี้นี้บอกไปแล้วเนอะว่าพระแม่ต่างๆเนี่ยจะจะช่วยในเรื่องของเปิดทางนะ ทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน มันมีรายจ่ายมากอะแต่ว่าคุณก็หาเข้ามาเติมได้ เติมได้อยู่ตลอดนะคะ การงานสู้ไหวทำไหวนะ ทีนี้ไอ้เรื่องที่ปวดหัวอยู่เนี่ยให้ลองคิดดูสักนิดนึงว่าคุณติดขัดหรืออ่าติดคำสัญญาอะไรไว้กับ กับเพศหญิงนะคะ บางคนเพศหญิงที่มีสถานะเหนือกว่าเรา หรือหรือง่ายๆเลยคือเทพสตรีอะนะคะ เคยไปบนบานอะไรไว้ไหมนะคะ แล้วยังไม่ได้แก้ยังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือตั้งใจจะให้ นะคะ ตั้งใจจะทำอะไรถวายแล้วยังไม่ได้ทำนะ คนดูว่ามันมีพลังงานในเรื่องของการติดค้างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบรับปากไปแล้วแล้วยังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปทำซะให้เสร็จธุระนะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสัจจะเราด้วยนะคะ เรื่องเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าพอเวลาเราเราไหว้เราสวดมนต์เราอธิษฐานจิตถึงครูบาอาจารย์ หรือเทพสตรีเนี่ยจะคุ้มครองดวงเราใช่ไหมคะ จะเสริมดวงเรา อีกเรื่องนึงที่อยากจะให้ทำเมื่อ judgment ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันขึ้นมาเป็นตัวช่วยของปัญหาไง อ้นก็เลยทายเรื่องนี้โดยเฉพาะใช่ไหม พอขึ้นมาเป็นตัวช่วยของปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วการสวดมนต์ค่ะ การใช้เสียงทำบุญเนี่ยนะคะ การเปล่งเสียงออกมาเนี่ยในบทสวดในคำพูดของเราเนี่ยแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยมีความหมายมาเป็นเป็นบทสวดที่บ้างก็เป็นคำสอนจากพระพุทธเจ้า นะคะ เรานำมาสืบทอด เรานำมา รักษาไว้ เรานำมาสร้างสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ บ้างก็บางบทนะคะ ก็เป็นบทที่นักปราชญ์ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ในยุคเก่าเนี่ยท่านประพันธ์ ร้อยเรียงขึ้นมาใหม่ คือสิ่งเหล่านี้เป็นบุญทั้งสิ้น เมื่อเราน้อมใจเนี่ยถวายให้เป็นพุทธบูชานะคะ สวดมนต์ไปตามวิถีพุทธเนี่ยแหละค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วใครศาสนาไหนก็ให้สวดบทของตัวเองในศาสนานั้นๆนะคะ แต่การสวดมนต์เนี่ย การทำกุศลด้วยเสียงเนี่ยนะคะ จะช่วย จะช่วยให้มีกำลังของสมาธิแล้วสมองปลอดโปร่งขึ้น คุณจะมีปัญญาในการจัดการบริหารงานต่างๆ มีใจที่แบบเข้มแข็งกล้าหาญสู้ขึ้น แล้วก็มีแรงพอที่จะเดินไปให้ถึงเป้าหมายด้วย ในรอบสัปดาห์นี้ เหมือนกับเหมือนครั้งนี้อ้นจะไม่ได้ดูแค่รอบสัปดาห์นะ ดูจะพูดเป็นเป้าหมายใหญ่ใหญ่มากมาย ซึ่งจะบอกว่าครั้งนี้มันเป็นจุดเปลี่ยน เพราะว่า judgment มันมันขึ้นมาเป็นตัวช่วยของปัญหา นั่นแปลว่าเทวดามองคุณอยู่ เทวดาช่วยคุณอยู่ เทวดาประทานพรคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ เผชิญหน้าด้วยสติแล้วก็ปัญญาแล้วก็ด้วยศรัทธาที่มุ่งมั่นนะคะ จะทำให้คุณรอดปลอดภัยผ่านพ้นไปได้ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องเลย เรื่องความรักนะ เขาบอกว่าอย่าไป หมกมุ่นอะไรเยอะกับความรักมาก คนที่มีอยู่แล้วนะ คนที่มีความรักดีๆอยู่แล้ว คือเรื่องความรักเนี่ยมันเคยเป็นมายังไงมันจะเป็นอย่างนั้น อ่า นั่นหมายความว่าหนึ่ง อ่า คนที่มีความรักดีๆอยู่แล้ว มันก็ยัง ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก มันก็จะดีต่อๆไป สอง คนที่ มีเขาเรียกว่า อ่า เป็นตัวเลือกของเขา เป็นบ้านเล็ก อ่า เป็นบ้านเล็กของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีวี่แววนะคะว่า จะ มีการ ตัดสินใจที่เด็ดขาดเลิกลาแยกทางกันไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย เราดูดวงประจำสัปดาห์เนาะ การจะเลิกขาดหรือไม่ขาด มันก็อยู่ที่พื้นบุญกุศลวาสนาที่ทำกันมา แต่ในครั้งเนี้ยถ้าหากว่าคุณลังเลอยู่ คุณอยากจะตัดสินใจออกมาจากวงจรนี้นะคะ ให้ใช้ช่วงเวลานี้ดีที่สุดในการที่จะ ทำชีวิตตัวเองให้มันถูกต้องสมบูรณ์ดีงามนะคะ ในเรื่องของความรัก อ่ะ อ้นพูดอ้อมๆมาไว้แค่นี้แหละ ไม่ ไม่รู้อ้อมหรือเปล่า อ้อมมากเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป้าหมายทุกๆอย่างจะสำเร็จได้ แต่ว่าในรอบสัปดาห์นี้คุณจะเห็นความสำเร็จเล็กๆเกิดขึ้นค่ะ ความสำเร็จเล็กๆนี้พยายามรักษามันเอาไว้ให้สม่ำเสมอให้ต่อเนื่อง ไปเสพความสำเร็จเล็กๆเนี้ยให้เกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ แล้วเดี๋ยววันข้างหน้าคุณอยากได้อะไรสิ่งนั้นมันจะกลายมาเป็นของคุณอย่างไม่ยากเย็นเลยนะคะ เอาล่ะ โชคดีขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกท่าน แล้วก็มีความสุขกันมากๆนะคะ ถ้า ชื่นชอบถูกใจนะคะ การทำนายของอ้นก็กดติดตามไว้ที่ channel ของตำหนักดวง แล้วก็อ้นมีเพจที่ชื่อว่าทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ เป็นเพจของอ้นเพื่อที่จะไว้ติดตามข่าวสาร บางทีแบบเอ้ยแอดไลน์กันหรือว่า หาอ้นไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หายากหาลำบากไปที่เพจเนาะทิพวารีราชินีพระจันทร์พูดคุยกันได้ที่นั่นนะคะ ติดตามข่าวสารอ้นกันได้ที่นั่น แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ นะคะ ที่เอาไว้รับลูกค้าโดยตรงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่จะมาตรวจสอบดวงชะตากับอ้นนะคะ ก็มีค่าครูกันเล็กน้อย ใครไม่เดือดร้อนในเรื่องของกำลังทรัพย์นะ ติดต่อกันเข้ามาส่วนตัวนะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ โชคดี สวัสดีค่ะ